ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อเอาพ่อพ่อกับลุงโบคือขี้โม่คือเก่าล่ะพี่น้องเอาลุงโบก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการจับปลายามมื้อคืนพี่น้องเป็นจังซี่ล่ะครับบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเอาหาปลายามมื้อคืน แถวทางบ้านลุงโบนี่แหละครับอ่าทางอุดรธานีเฮามื้อนี้อยู่ทางศรีธาตุเด้อพี่น้องเด้อ เอาสะพานเหล็กว่าซั่นว่า เอาปลาก็ได้เก็บได้แกะจังซี่ล่ะพี่น้องซอยกันแกะครับมากันหลายคนก็ซอยกันพี่น้องเอาทางพี่เป็นไงพ่อ ปลากำลังขึ้นเนาะได้ยินข่าว
ตุกไปแม่ตุกแค่วันนี้
เอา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 พอได้พอได้ครับ เอาพี่น้องเขาก็สิขอตัวไปฟังน้ำบุญสักก่อนครับผม อ่าทางพี่ก็กำลังห่างแหพี่น้อง เอาเทื่อนเทื่อนว่าสั้นว่า <laughs> เอา เอาเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดละพี่น้องเห็นแต่หลังว่าสั้น
ลืมมาหาจุ่มน้ำ
เห็นแต่หลังพ่อไวไวว่าสั้นพี่น้อง เอาแหเลื่อมมาแหจุ่มน้ำแล้วก็ว่าสิเมียบ้านตั้งแต่แรกเลยสิ อ่ามัดแหละพี่น้องสิเมียบ้านว่าซั่น เออเอา ทางพี่เป็นจังได ทางพี่กับปลดปลาพี่น้องโอ้แน่นอนอีหลีครับผม เอาดีใจน้ำเล่าพี่น้องสำหรับผู้เขาจะมาหาปลาได้ปลาพี่น้อง เออเอา พวกละครับอยู่ในกะละมังเล่าพี่น้อง พวกละครับเอา
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแหนี่เอาอีกบ่ว่าซั่น มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยโผดโพโผดโพเอาสุดยอดครับผม เอาเบิ่งกันครับ ไปทางพุ่นพี่น้อง เอาเอามาเลยครับมาเลย มาแล้ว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  เอาอีพอมาแล้วครับ มาแล้วครับปลาครับ เอาจังหวะนี้ได้ปลาเขาสอยอยู่สี่ห้าโตตัวใหญ่ๆเลยครับ เอาสุดยอดสุดยอด เอามา เอาไป เออไปแล้วพี่น้อง วันเทียละสามมาสั่นเอาทั้งบุญก็ไปแล้วครับ <laughs> บอกก็เห็นปานไหนได้พี่น้องเด้อมันมืด เอา
กดกดตกเรื่องมันไปแค่
เอาเรามาแก่ตัวแล้วพี่น้อง
ขึ้นก้อนขึ้นก้อนต้องให้ปลาเขาพ่อข้างที่ขึ้น
เอาเอาทั้งบุญเป็นไหนทั้งบุญเอาแย่งไฟไปหาเราเนี่ย เป็นไหนเป็นไหนโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ไม่ได้
เอาเจ้าคือหมันแต่เจ้าคือหมันแต่ เอา เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเหยียบปลา
เอาอย่าเหยียบป่าเราอย่าเหยียบป่าเรามาแล้วพี่น้อง เอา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 
ทำเฮีย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
เฮียสองตัวไปเก็บนะหุ่น
บ่อยกว่าสิมือ
ไปเก็บไปเก็บไปเล่าเนี่ยไปเก็บไปเล่าเนี่ย
สองตัวเสียดาย
ปวดโพ่คักเนี่ยเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเราแก้ตัวแก้ตัวพี่น้อง เอาเราแก้ตัวว่าสั่น เออ เอาแก้ตัวว่าสั่นมือนี่แก้ตัวว่าไรเราที่แก้เสียแล้วล่ะครับเอา มา
เดี๋ยวเราตกตกแตกตกแตก
เอาเลยครับ
แต่ไอ้สักถือว่าพ่อเศร้าตัววะ
โอ้ยตัวนี้เด้อนี่เห็นบ่นี่ยุบเครื่องเพราะว่ามันต่ำท้ายกระได
ไม่ยังล่ะตัวเดียว โอ้ยมันดึงแหบักแห้งตัวเดียวเนี่ย สร้างว่าเถอะล่ะ
มันแหดังนี่คันได้ถือมันบ่ค่อยถือน้อย
อืมเป็นสั่นล่ะพี่น้อง คันเถือกเด้อเถือก
ก็ได้หยอกอยู่ดิ
นั่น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 โอ้ยข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
คักเนาะมันถือเรา
เราบอกว่าคันคันคันบ่ได้
อย่าเอาแน่ตัวนี้นั่น
คันบ่ได้จังหวะนี้เราสิแก้เสียว่าสั่น
นั่นถุงแยงนั่นแล้วก็เก็บใส่นั่น
โอ้ยพอเลยเอาไปเลยครับ
โอ้บ่ถือเด้อ
น้ำกลนไปพี่น้องน้ำกลนไป
เป็นเด้อยืนอยู่ในบ้านนี่
บอกแล้วตัวไม่ได้เว้า
เอออยากให้แหเราได้จุ่มน้ำ คันแหเราได้จุ่มน้ำเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่คันแหเราได้จุ่มน้ำเป็นจังซี่ เออบางหนึ่งแหเราเบาครับเราได้ได้ตัวเดียวครับ อาจังหวะนี้ได้บ่ต่ำก็หาโล โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับสุดยอด
แห้งมาสิ
เอา
มาเด้อโลชิมหามาเด้อมาเด้อ
มาเด้อโลสิบหาว่าสัน
เมาดีซอยกัน
ตั้งปีกับพ่อตั้งปีพี่น้อง ซอยกันแล้วครับเอาหาเบิดขึ้นละมือเนี่ยเอา เวลาครับแขนไว้สิละครับเอา เอาเพิ่นกระสิแบบกับคู่ว่าเอาปลาออกจากแหพี่น้อง จังสันแหกะสิเน่าครับ เอา เอา พอถือกาได้เยอะนิดหน่อย สองสามตัวพี่น้องเอา ไปแล้วครับ เอาพี่น้องเป็นจังไดวะสั้นเอาเบิ่งกันครับพอได้บ่ต่อได้อยู่ครับหนึ่งตัวครับดินน้องแนงน้องแนงอยู่ในแหบ่ละพี่น้อง <laughs> เอา พอได้พอได้ปลาก็มาเป็นระยะแล้วพี่น้องเด้อเออบ่ได้มาตลอดมือตลอดเว้นแล้วว่าซั่น เออเอา
บ่ถือบ่ถือ
ระวังเจ้ามือนตกกัน ห่วย ไป ไปแล้วครับ
สามตัว
สามตัวว่าซั่นเอา ทางคุณกา เตรียมตัวแล้วมั้งน่ะเมืองส่ง สิเตรียมตัวเมียบ้านแล้วมั้งน่ะทั้งบุญพี่น้อง